ตอนนี้ก็เริ่มมุงแล้วพี่น้อง เริ่มมุงสังกะสีแล้ว แม่ย่าก็อยู่ซื่อบ่ได้เลยป้าลุงเอ้ย ลาวเป็นคนที่บ่มักอยู่ซื่อๆ ซอยกันสองคน <laughs> มาแล้วเป็นหยังสูกูคือเจ็บแท้ว่าซั่นเลย นี่แหละ บางเทื่อเพิ่นปวดนั่นปวดนี่ ปวดแขนปวดขาเพิ่นเป็นหยัง กูบ่ได้เฮ็ดหยังก็ปวดแล้วอะ อันนี้แหละ เดี๋ยวพาพี่น้องลงไปเบิ่ง ลูกก็หากะหลับไปบางใดนี่พี่น้องเอ้ย หลับก็มีฮ้ายมีเครียดอีกเด้ สิมีดังอยู่บ่ ดังแหมบคือแม่บ่จ๊ะ <laughs> แต่แนวพ่อใครอยู่ มื้อนี้ก็เป็นสีครึ้มๆคือเก่าป่ะลุงเอ้ย 1,800 1,800 1,800 กินข้าวแล้วบ่ แพงมันอยู่เด้ สั่งมันบ่แพงมันดอก อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง เสียงตอกสังกะสีปุ้งๆปังๆก็บ่มี บ่ตื่นดอก แค่เพิ่นให้นอนหลับสนิท ตอนเพิ่นบ่ทันได้นอนหลับสนิทน่ะ โอ้ย อยากลุกมาส่องเบิ่ง โอ้ เหล็กตะปูเผลอเหยียบบ่ได้นี่ ระวังเด้อแม่เด้อ อันตรายสุดๆเลยพี่น้อง เหยียบนี่ห่วย พัดลมลง มันบางๆหนึ่งเนาะ แผ่นเวียดเลย มันมีแต่แบบนี้อันนี้
30 มันก็ได้กันแล้ว แผ่นละ 90 บาท
แผ่นละ 90
ไทยแผ่นละ 100 200 200-300
ดอกดาวเรือง เรื่องหัวเถียง ดาวเรือง
มุงสังกะสีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ คันแล้วแล้วก็ไคแน่ อย่างก็แต่ตัวมุงนี่แหละ
คันแผ่นเก่ามันถอยไปย่านมันหัวบ่
โอ้ย มื้อนี้เรางัดมันเทมันส่ง
หัวใส่เขามันจะโจ้ หัวใส่เขาแล้ว หัวใส่
งัดเทมันลงท้อง ใหญ่มันดี
เลือดหัวแล้วว่าป้อมสูงได้ ได้กระสอบกระซามมันหัว
หัวใส่เขาติเนาะ
หัวมันถึงได้จ้ะ
หอกงอกอยู่เหล่าเลยบ่
จักสิบาท
ผักอันนี้ที่เผากินกับแกงหน่อไม้น่ะนี่ กินยอดมันนี่
ไว้แล้วก็เข็ดหนึ่งที่จะแปลว
เนี่ยต้นอันนี้นะพี่น้องเคยเห็นบ่ หมากมันนี่เขาก็ จักมันดีหยังดีหลายอย่างอยู่ ดอกมันนี่คือดอกสโนนี่เนาะ ที่เขามาถอดใส่ไข่นะ
อันนี้ไง
แต่ว่าคิ้วๆ ต้นหยัง ต้นถมบ่เนี่ย
โอ้ย
ต้นมะกอก
ลงลงลงอย่าง
เพิ่นซื้อมาจากแผ่นก็ 18 บ่
16 บ่ 16 18 ทั้งแผ่นทั้งเก่าเด้อ แผ่นเก่า
อย่างสมัยตะกี้นี่ แบบนี้แข็งๆ แต่ว่าแบบนี้นะบ่มีมาแล้วแบบนี้ นี่แข็งนะพร้อม อันนี้นะบาง แต่ว่ามันบ่มีขายนะ คันแม่นเฮาอยากซื้อก็ได้ อยากซื้อแบบนั้น บ่มีขาย มีแต่แบบบางๆ หั้นนะ เขานิยมกันเอามาขายกะ อยู่บ้านนอกเฮา โอ้ย ระวังเด้อ แม่นเด้อ โอ้ เหล็กตะปูสี่ขยะอยู่ เหยียบไปเข้าขี้เมียงนำซ้ำ แม่นเบิดเด้อนี่
ตลาด ตลาด
ตลาดน้อยมาบ่
เอ๊ะ เบอร์ เอ๊ะ บักยุกบักพี่โดเบอร์
เจ้ามาทางนี้มีแต่เล็กตะปูเด้อแม่เด้อ เขาก็เจ้าก็เลี้ยงสุก วาดกับเบิดทงพี่น้องเอ้ย
มาเห็นมา
แซ่บบวบเลย เอาก่อน เด้อเด้อ เด้อได้เด้อเด้อ ปาดผู้แล้วตัวบักไงนึงไม่มาเชิญกินไก่เจ้าเด้อน่ะ โอ้ ปาดเถอะ โอ้ยเจ้ามันสิมาไอ มีตัวใหญ่ๆได้ทางนี้นะ
ลายบ่
หลายหลายอยู่แถวดอนหอบ่
ทางไหน
เดี๋ยวดอนหอผู้ได้ต้นย่างเขาได้100 ปีผู้ได้แนมไปสิเห็นดอก เงามันสิใหญ่หลายคนกอดกับบ่หุม
ต้นห่อบ่
หอบ้านนาโมงนี่มันเป็นดอน
อ๋อ 100 ปีบ่
ขอว่าหลายร้อยปีอยู่ดอก แต่ว่าเงามันน่ะใหญ่อีหลี ของขาของขายค่ะ ซื้อนะ ซื้อยังบ่ให้น้องเนยเนาะ เดี๋ยวเตรียมกลับมา อยากได้มะเขือดินมากิน
ง่ายดีเนาะ
โอ้เงามันจะสิแทกใส่ๆให้เจ้าเบิ่ง ก็สิว่าสิ ใหญ่หลายหลายคนกอด6-7คนกอดก็จักสิหุ่มหรือบ่
เนาะอีหลี
ใหญ่ อันนี้แค่ปลายมันน่ะนะลงไปนั่น ย่าง ต้นย่างไง อันนี้เน้นถอดเนี่ยอันนึง
แนมเห็นกับว่าสูงกว่าหมู่เลยนะ
นั่นถอด เออเขาก็เลยเห็ด จำนั่นจำนี่นะ ได้20,000
โอ้แล้วลายเลยเนาะ
โอ้ยมีตัวใหญ่ๆมากินนะ
แสดงว่า
ไก่ตัวบักใหญ่มันก็หิวขึ้นไปได้มึงดู
นักล่า
เนี่ยมันมาเห็นนะเห็นบ่ขอไก่ข่อยนะ
เวียนนั่นน่ะ
เออมันมาเวียน
ยามนี้แหล้ว
อุดหนุนตลาดหน่อย เลยปอกปอกแป๊กแป๊ก แล้วไง นักจุ หัวหนักดอกพอเว้า แผ่นบาง นี่แผ่นบาง มดแดงสมพนังมาแตกเลยอยู่หัวอยู่
ไม่ใส่
มันออกมาแต่ต้นหมกสีดาวะ มีแต่เล็กแต่ปูได้เท่านี้นะแม่เอ้ย นะ
สาธุ
มีแต่เล็กแต่ปูยังว่าจันเจ้าเหยียบลูกนะผู้
บ่ทันทอนเนาะ ไปถูกทอนออก อย่า
เหยียบนะโว้ย
ตีไปถึงเสะเสะเสะ
เขากินหยังซ้ำ
เขาตีเพิ่งสิคนตีกัน ตั้ง โตออกน้ำ ว่าคนตีกัน
เก็บภาพบรรยากาศด้วยเพียงสมีเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้อง ที่เข้ามาเบิ่งมาชม